บริการดีมากเซลล์นิสัยดีพูดจาเพราะรถสวยสภาพนางฟ้าครับ สวัสดีครับ อ่ารู้สึกดีดีใจครับได้รถสวยถูกใจครับสภาพดีสวยงาม ตรงกับที่คาดหวังครับพอดีหารถรุ่นนี้อยู่ที่มาเจอที่ Fox นี่ถูกใจมากครับ ชอบตรงที่รถคันนี้เป็น M Sport ครับภายในหรูหราสวยงามครับ บริการดีมากโดยเฉพาะเซลล์ครับนิสัยดีพูดจาเพราะ พี่ตามหารถรุ่นนี้นานพอสมควรครับมาเจอที่ Fox แล้วก็จุดที่ตัดสินใจเลยก็คือเซลล์น้องปาย แนะนำแน่นอนครับหนึ่งบริการดีรถสวยสภาพนางฟ้าครับให้บริการเป็นกันเองครับ